แล้วทีนี้ผมก็จะ พูดของผมบ้างละ ไม่มีใครถามอะไรแล้วหรือว่ามันสมควรแก่เวลาแล้วก็ อยากจะพูดสักนิดหนึ่งว่า ไอ้ธรรมะ ทั้งหมดความรู้ทางธรรมะทั้งหมดที่เรา สนใจกันมากมายมหาศาลท่วมหัวท่วมหูนี่ ก็อยากจะให้ สรุปกันสั้นๆเหลือ เพียงว่า ไอ้ธรรมะนั่นก็คือ ไม่เสีย ปกติเดิมไม่เสียไม่สูญเสียภาวะปกติเดิมของจิต เพื่อให้ถือซะว่าเราเป็นสัตว์ที่ถูกต้องและดีอยู่แล้ว เพราะธรรมดาเราก็ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงอยู่แล้ว ที่พอมีอะไรมายั่วให้โลภอย่าไปโลภมีอะไรมาโกรธอย่ามายั่วให้โกรธอย่าโกรธมีอะไรมายั่วให้หลงก็อย่าหลงมีเท่านี้ เพียงเท่านี้พอ หมดทั้งพระไตรปิฎกหมดทั้งพุทธศาสนาเลย รักษาสภาพเดิมไว้ให้ได้ คือไม่โลภไม่โกรธไม่หลงอยู่ตามเดิม นี่ก็คิดหรือว่าตัดสินใจไปด้วยความรู้สึกที่ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงก็ถูกไปหมด เนี่ยเลยไม่ต้องพูดอะไรกันไม่ต้องพูดอะไรกันมาก ให้ดูจิตตามสภาพธรรมชาติแท้ๆเดิมๆไม่โลภไม่โกรธไม่หลงไม่เกลียดไม่กลัวไม่อิจฉาริษยาไม่อะไรหมด แต่พอมีอะไรมายั่วเป็นอย่างนั้นมันเอาทันทีเลย ถ้าเราจะตัดบทซะง่ายๆว่าไอ้อ้าวไอ้นี่มาอีกแล้วไอ้นี่มาอีกแล้วไอ้ไอ้เรื่องร้ายเรื่องเลวเรื่องบ้านี่มาอีกแล้ว ไม่เอากับมัน คงรักษาสภาพเดิมจิตไว้ได้ นี่ก็เป็นอยู่ถูกต้องอะไรก็ถูกต้องจะตัดสินใจในการอะไรในเรื่องอะไรก็ถูกต้อง อวิชชาก็ไม่เกิด ถ้าเรารักษาสภาพเดิมไว้ได้เพราะอวิชชาก็เป็นของเพิ่งเกิดเหมือนกัน ความโง่นี่ก็เพิ่งเกิดอย่าเข้าใจว่าโง่ดักดานมาในนิสัยสันดาน เพราะว่าปล่อยไปตามเรื่องแล้วมันไม่ไปทำอะไรที่เป็นใน ความโลภความโกรธความหลงความอะไรให้ใครเดือดร้อน มันเพิ่งไปทำเมื่อมันมีอะไรมายั่วให้ทำ มันคุมไว้ไม่ได้ ทีนี้เราก็โตมากแล้วเห็นอะไรมามากแล้ว ควรจะควบคุมมันได้ดียิ่งขึ้น ให้อยู่ในสภาพที่เรียกว่าประภัสสรคือเมื่ออะไรเมื่อคือมันตะกี้เนี่ยอยู่สภาพเดิมสภาพประภัสสรสภาพว่างจากตัวกูของกูนี่ คุณไม่ต้องทำอะไรมากกว่านี้ ก็เป็นธรรมะที่ที่แท้จริงและสมบูรณ์ได้ ใช้ความรู้สึก สามัญสำนึก ธรรมดาธรรมดาเนี่ย ไม่ลึกลับอะไร ก็มันมาให้โกรธอย่างนี้เห็นอยู่แท้ๆก็อย่าไปโกรธมัน มันมาให้รักอีกก็เห็นอยู่แท้ๆก็อย่าไปรักมัน มีจิตใจปกติถูกต้องเสียก่อนแล้วจึงคิดว่าควรจะทำอะไรกับมัน จะไปทำการสืบพันธุ์กับมันก็ไม่ต้องหลงด้วยเรื่องของกิเลส ทำไปตามหน้าที่ เพียงแค่นี้ก็หมดปัญหาสำหรับฆราวาส ทีนี้มันแฝงไอ้ความโลภความโกรธความหลงความอะไรเข้าไปด้วยเต็มที่ จากสิ่งที่เป็นหน้าที่ เช่นหากินนี่ทำไมไม่หากินโดยปกติโดยสุจริต จะต้องไปหากินโดยความโลภหรือความหลงหรือความอะไร คือจะกินอาหารเข้าไปในปากในท้องทำไมไม่กินโดยความปกติใจคอปกติ กินด้วยความหลงในความอร่อยอร่อย ความมึนเมาในความอร่อยอร่อย ก็ผิดไปหมด ไม่ใช่สภาพปกติ นั่นพระพุทธเจ้าจึงสอนตรัสสอนให้มีสติพิจารณาปัจเจเวกนะคือสร้างสติเรียกสติมา ในการฉันบิณฑบาตในการห่มจีวรในการ ใช้สอยเสนาสนะหรือ ใช้ยูกยาแก้ไข้ก็ตามมีสติสัมปชัญญะหมด ก็คือไม่สูญเสียสภาพเดิมสภาพปกติเดิม